ในการที่ให้ข้าราชการทุกท่านได้ตัดสินใจนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ละเอียดก็เดี๋ยวจะเดือนพฤศจิกาประมาณสักปลายเดือนค่ะอันนี้จะจัดแน่นอนค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ศิรินจากศูนย์ประกรรมนะคะขออนุญาตต่อเนื่องจากท่านเมื่อกี้เลยแล้วกันนะคะว่าถ้าไม่ออกจากกบขออกไปเป็นพนักงานแต่ไม่ออกจากกบขอยู่ไปจนเกษียณนะคะเมื่อคิดเงินบำนาญเนี่ยเขาจะคิดจากฐานเงินเดือนไหนนะคะแล้วก็ยังสามารถเลือกวิธีการคำนวณบำนาญได้หรือไม่นะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยสารภาพเราที่ออกไปเนี่ยเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นพนักงานหรือว่าเราเป็นข้าราชการบำนาญหรือเราจะเรียก คือมันจะเป็นอะไรคะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะระบบการคิดเงินเดือนของข้าราชการที่ออกไปเป็นพนักงานใหม่เนี่ยจะคิดอย่างไรเป็นระบบแท่งสองเอ่อครั้งต่อปีเหมือนเดิมหรือเปล่าอย่างนี้นะคะสุดท้ายถ้าไม่ออกจากราชการนี่ยังอยู่ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ระบบข้าราชการนะฮะก็คู่ขนานไปได้จนกระทั่งเกษียณนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ นะฮะ ครับ ข้าราชการเนี่ยยังยังมีระบบคู่ขนานไปได้จนกระทั่งท่านเกษียณนะครับไม่มีการบีบออกนะฮะก็นี้เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งยกเว้นตำแหน่งเดียวก็คือท่านอธิการบดีซึ่งต้องออกทันทีนะครับทีนี้ในเรื่องของการออกนะฮะเมื่อ เราเปลี่ยนสถานภาพจากข้าราชการเนี่ยไปเป็นพนักงานมในกำกับนะครับ ถ้าท่านเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการรับบำนาญทีนี้ในทีนี้ในการรับบำนาญเนี่ยมันก็มีสูตรวิธีการคิดอยู่สองแบบด้วยกันนะครับแบบที่หนึ่งนะฮะแบบที่เป็นสมาชิกกบข ก็คือเอาเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะฮะคูณด้วยอายุราชการแล้วก็หารด้วยห้าสิบ นะครับท่านก็รับบำนาญไปเต็มๆเลยนะฮะ ครับ อันนี้อันนี้แบบไม่เข้ากบขนะฮะทีนี้สูตรที่สองเนี่ยท่านยังคงเป็นสมาชิกกบขต่อไป ในการคิดบำนาญตามระบบกบขเนี่ยจะใช้เงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับคูณด้วยอายุราชการแล้วก็หารด้วยห้าสิบ ทีนี้มันมีเกณฑ์อยู่ว่าในการรับบำนาญในส่วนนี้เนี่ย ให้ได้รับบำนาญได้ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือน นะครับ เอ่อเมื่อท่านเข้าระบบกบขไปเนี่ยนะฮะ เมื่อลาออกท่านรับบำนาญไปท่านก็จะได้รับบำนาญตามสูตรที่กบขคิดก็คือใช้เงินเดือนเฉลี่ยนะฮะ บวกกับเงิน อีกสี่ก้อนด้วยกันนะครับก็คือเงินประเดิมเงินสะสมเงินชดเชยพร้อมกับดอกเบี้ย นะฮะในส่วนนี้ท่านก็รับไปเลยก็คือรับเงินก้อนไป นะครับอย่างผมเนี่ยถ้าผมผมผมเข้ากบขอยู่ ถ้าผมยังคงใช้ระบบการคิดบำนาญแบบกบขเนี่ยผมก็จะได้เงินก้อนไปหนึ่งก้อนประมาณล้านหนึ่งอย่างนี้นะฮะ แต่ว่ามันฐานในการคิดบำนาญแต่ละเดือนเนี่ยท่านจะลดน้อยลงไปท่านได้แค่ไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือน นะครับทีนี้ในเรื่องของ ระบบใหม่นะฮะเขาก็บอกว่าท่านสามารถลาออกจากการเป็นสมาชิกกบขได้ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็เรียนแล้วว่าท่านมีเวลาคิดจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับถ้าท่านลาออกจากกบขเนี่ยนะฮะท่านก็ไปใช้วิธีการคิดบำนาญตามระบบเดิมก็คือเงินเดือนเดือนสุดท้ายเนี่ยคูณด้วยอายุราชการแล้วก็หารด้วยห้าสิบ นะครับ แต่ที่ท่านเดิมท่านเป็นสมาชิกกบขอยู่เนี่ย เมื่อท่านลาออกไม่เป็นสมาชิกกบขใช้สูตรบำนาญแบบเดิมนะครับสิ่งที่ท่านจะได้คืนไปเนี่ยก็คือเงินสะสมที่ท่านจ่ายมาตั้งแต่ต้น ส่วนเงินประเดิมเงินชดเชยอะไรพวกนั้นเนี่ยไม่ได้รับนะครับท่านจ่ายสะสมจ่ายสะสมไปแต่ละเดือนเนี่ยท่านก็ได้เงินตรงนั้นบวกกับบำนาญในระบบที่คิดแบบเต็มๆนะฮะ แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าท่านเป็นสมาชิกกบขต่อไป มันก็มีอยู่สองอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งนะฮะ ท่านเลือกรับบำนาญตามระบบของกบขนะฮะรับเฉพาะบำนาญบำนาญรายเดือนนะครับ ส่วนเงินประเดิมเงินเงินชดเชยเงินสะสมพร้อมพร้อมกับดอกผลเนี่ย ท่านจะยังไม่รับเงินก้อนตรงนั้นออกไปก็ได้ นะฮะท่านลาออกจากกบขแล้วนะครับก็ไอ้เงินก้อนในส่วนนั้นเนี่ยฝากให้กบขเขาบริหารจัดการต่อไปได้นะครับหมายว่าเงินลงทุนท่านก็รับเฉพาะบำนาญไปบวกกับเงินออกนอกระบบนะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า อะไรตรงนั้นนะครับพร้อมกับบำนาญส่วนเงินก้อนตรงนั้นเนี่ยท่านก็ให้กบขบริหารต่อไป นะครับหรืออีกทางหนึ่งถ้าท่านยังคงเป็นสมาชิกกบขอยู่นะครับอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าหลายท่านบอกบำนาญน้อยอายุการน้อยเนี่ย ท่านก็เมื่อออกไปเป็น พนักงานมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย ท่านก็ คงเป็นสมาชิกกบขต่อไปนะครับโดยที่ท่านยังไม่รับบำนาญนะฮะท่านถือว่าท่านเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยมีสิทธิในการเบิกค่ารักษาพยาบาลอยู่เพียงแต่เงินบำนาญเนี่ยท่านยังไม่รับนะฮะท่านก็จ่ายเงินเ, เงินสะสมไปให้กบขทุกเดือนทุกเดือนนะครับซึ่งการคิดเงินสะสมตรงนี้เนี่ย นะฮะอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้น กบขก็มีสูตรเทียบเคียงกับเงินเดือนข้าราชการในการหักเงินสะสมของท่านรายเดือน ไม่ได้คิดจากฐานเงินเดือนพนักงานนะครับ เขาจะมีฐานบัญชีเทียบเงินเดือนข้าราชการอยู่ว่าว่าณเวลานี้เนี่ยถ้าท่านเป็นข้าราชการอยู่รับเงินเดือนประมาณนี้ต้องหักเงินสะสมเท่าไหร่ นะครับ ท่านก็สะสมไปได้เรื่อยๆในส่วนนี้เนี่ยท่านก็จะมีมีประโยชน์อยู่สองอย่างด้วยกันนะครับก็คือหนึ่ง อายุราชการในการคำนวณบำเหน็จบำนาญเนี่ยท่านก็ต่อออกไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะลาออกจากการเป็นพนักงานมหาวิทยาลัยตรงนั้นนะครับ เงินบำนาญก็เพิ่มขึ้นเรื่องของอายุการก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะฮะในส่วนนี้หมายว่าท่านก็ยังไม่รับบำนาญแต่ท่านมีสิทธิ์เหมือนข้าราชการบำนาญทุกอย่างนะครับอันนี้ก็คือระบบของกบขนะฮะ
ผมผมได้รับอนุญาตก่อนนะครับ อาจารย์นิกกี้ท่านที่สอง ท่านอธิการบดีครับผมมีคำถามสามข้อ คำถามที่หนึ่งคือกฎหมายลูกที่จะร่างขึ้นมาเนี่ยจะร่างอย่างไร ให้หน่วยงานที่เป็นเจ้าของเรื่องไปร่างมาก่อนเป็นยกแรกแล้วก็ให้อธิการบดีดูแล้วก็ส่งฝ่ายกฎหมายดูแล้วค่อยเอามาทำประชาพิจารณ์อย่างนี้ หรือว่าเป็นวิธีอย่างอื่นหรือว่าร่างเสร็จแล้วค่อยเอามาทำประชาพิจารณ์ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญเช่นเรื่อง เ, เรื่องว่าด้วยเรื่องการจ่ายเงิน เงินทั้งหลายแหล่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันเป็นกฎหมายลูก ก็ก็เป็นหน้าที่ที่ต้อง มีกฎหมายออกมาด้วย อันที่สองคือ เ, เรื่อง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ซึ่งคุณเสริมได้อ่านตัวเลขของที่อื่น ให้ที่ประชุมนี้ทราบ แล้วท่านอธิการบอกได้ไม่แน่ใจว่ามหาวิทยาลัยอื่นเป็นเป็นอย่างนี้หรือไม่ แต่ว่าธรรมศาสตร์เนี่ยเลือก วินัยรักษาการเงินการคลังในระยะยาวจนถึงปีห้าหกหก หกเจ็ด คือมองระยะยาวก็เลยต้องใช้สูตรนี้ ผมขออนุญาตท่านอธิการบดีอย่างนี้ได้ไหมครับว่าทุกคนก็อยากจะมีส่วนร่วมกับมหาวิทยาลัยในการคิดเงินตัวนี้ เพราะถ้าได้รายละเอียดมากเท่าไหร่เขาก็จะมี มีสิ่งในใจที่จะตัดสินใจว่าเขาจะเลือกเหมือนจุฬาหรือมหิดลหรือเลือกเหมือนขอนแก่นหรือจะเลือกเหมือนท่านอธิการเลือก ถ้าเผื่อว่าเขาเห็นตัวเลขแน่นอนแล้วเขาก็จะนำเสนอตัวเลขนี้ให้อธิการดูว่าช่วยพิจารณาหน่อยเถอะว่าวิธีการนี้ความสบายใจของบุคลากรเป็นอย่างไร เขามีความสุขกับการทำงานธรรมศาสตร์ให้เต็มที่ซึ่งผลผลิตก็ตกกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อยู่ดี นะครับ ก็เลยขอว่าเรื่องนี้สภาข้าราชการอยากจะจัดอีกไอ้ หนึ่งจุดเจ็ด ไอ้ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่งจุดอื่นๆเนี่ยว่าที่แท้จริงกับมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบไปแล้วเป็นอย่างไร แล้วของเราดีกว่ามหาวิทยาลัยเหล่านั้นอย่างไร นะครับแล้วก็อยากเรียนเชิญท่านอธิการมา ให้ให้คำแนะนำหรือให้นโยบายอีกครั้งหนึ่งในประมาณ ต้นเดือนมีนาหรือ หรือเมษานะก็อยากเรียนเชิญท่านอธิการมาอีกครั้งหนึ่งในคราวนั้นเพราะผมแน่ใจว่ากว่าพรบฉบับนี้จะออกก็คงอีก ประมาณเดือนมีนาที่ท่านอธิการพูด อันที่สาม รัฐเป็นคนให้เงินมาไม่เท่ากัน แต่ผมฟังเป็นว่ารัฐให้มาเป็นก้อน เป็นบล็อกแกรนต์ แล้วก็มาแบ่ง ให้เป็นหมวดเงินเดือนค่าจ้าง ผมก็เลยสับสนว่าไอ้หมวดเงินเดือนค่าจ้างเนี่ยรัฐให้มาไม่เท่ากันหรือขอบคุณครับ
เรื่องกฎหมายลูกก็อย่างนี้นะครับกำลังตั้งคณะทำงานขึ้นมาร่างความจริง ร่างมาแล้วสิบปีแล้วครับแต่ร่างไม่เสร็จสักทีหนึ่ง ผมก็จะร่างให้เสร็จเลยให้เสร็จก่อนที่จะ ออกนอกระบบในเดือนมีนาก็จะว่าภายในสิ้นพฤศจิกาธันวากฎหมายลูกน่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดผมจะทำให้เสร็จทั้งหมดนะครับเพื่อให้ คนธรรมศาสตร์ได้ดูแล้วก็ทำวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ต้องห่วงเรื่องรับฟังความเห็นเลยเราจะรับฟังความเห็นทั้งหมด แต่ผมอย่างนี้นะครับว่า คนธรรมศาสตร์ไม่ใช่คนที่มองเรื่องตัวเองเป็นสำคัญนะคนธรรมศาสตร์ต้องมองเรื่องส่วนรวมเป็นสำคัญ การตัดสินใจทุกเรื่องต้องตัดสินใจบนพื้นฐานของส่วนรวม ไม่ใช่ตัดสินใจบนพื้นฐานของส่วนตัว ถ้าตัดสินใจบนพื้นฐานส่วนตัวก็ไม่จบสักเรื่องครับ เรื่องที่สองที่ถามผมเรื่อง เงินจุฬามหิดลทั้งหลายเนี่ยผมได้เรียนไปแล้วนะครับว่า หนึ่งอย่าไปดูเรื่องเงินเดือน ท่านต้องไปดูภาพรวมทั้งหมดว่าหนึ่ง จุฬาให้สองเท่าไหมเงินประจำตำแหน่งมหิดลให้ไหมข้อมูลผมคือไม่ได้ให้ สองจุฬามหิดล เมื่อออกนอกระบบให้ภาระงานเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้นไหม สามเมื่อออกนอกระบบแล้ว เขาทำสัญญา สองปีสามปีห้าปีไหมหรือเขาต่อไปถึงเกษียณ เขาเหมือนธรรมศาสตร์ไหมบนเงื่อนไขเดียวกันไหม คือท่านไม่สามารถแยกเรื่องเงินออกจากเรื่องอื่นนะฮะผมย้ำอีกทีนะ ถ้าจะไปดูเนี่ยดูมาทั้งระบบเลย แล้วมาเสนออธิการก็ได้อธิการก็จะดูแต่ผมย้ำอีกทีว่าการตัดสินใจของผมเนี่ย ผมตัดสินใจเพื่อธรรมศาสตร์ ไม่ได้ตัดสินใจเพื่อคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ ผมหมายถึงเอางี้นะ ถ้าผมตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ผมได้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ได้ หนึ่งจุดห้า เหมือนท่านนั่นแหละ ผมไม่ได้ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับงั้นที่ผมตัดตัดสินใจ หนึ่งจุดห้า เนี่ยผมตัดเงินตัวเองนะครับจุดสองของผมเนี่ยมโหฬารนะครับเพราะฐานเงินเดือนผมสูงมาก แต่ว่าผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ เรื่องสุดท้าย <coughs> ที่ถามเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เรียนว่า ยินดี ที่จะ ตัดสินใจร่วมกับพวกเราทุกเรื่องแหละครับไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับถ้า ถ้าถ้าจะมีอะไรก็มาคุยกันผมยังคิดว่าอีกยาวครับถ้าสภาข้าการจะจัดเนี่ยก็ดีเป็นเรื่องที่ดีแต่ผมผมเรียนแล้วนะครับว่า อยากให้มุมมองพวกเรากว้างหน่อยอย่ามองว่าเฮ้ยวันนี้เราควรต้องได้เยอะ เราต้องคิดถึงรวมๆของธรรมศาสตร์ด้วยนะครับแค่นั้นเอง เชิญท่านประธานสภาอาจารย์อีกสักคนได้ไหมครับ แล้วเดี๋ยวตอบคำถามแห้งหน่อยเอาคำถามสดก่อน
ค่ะ เรียนท่านอธิการบดีค่ะค่ะมีคำถามเรื่องเนื่องจากว่ามหาลัยธรรมศาสตร์กำลังจะออกนอกระบบเลยอยากจะเรียนถามท่านว่านโยบายการบริหารงานบุคคลต่อไปในสามเรื่องต่อไปนี้นะคะท่านจะดำเนินงานอย่างไรคือหนึ่งเรื่องการแรกรับเข้าพนักงานจะใช้ flat rate หรือไม่ คือถ้าปริญญาเอกมาถึงก็ได้ สามหมื่นสองพัน แต่ถ้าเกิดอาจารย์ท่านนั้นมีประสบการณ์ในการทำงานมาก่อนนะคะเราจะให้ทุกคนมาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน หรือไม่นะคะข้อประเด็นที่สองค่ะเราออกนอกระบบเราพ้นจากความเป็นข้าราชการแล้วการเลื่อนขึ้นเงินเดือนเนี่ยค่ะท่านยังจะให้เป็นแบบว่าสองขั้นเนี่ยต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะคะมีการกำหนดเพดานหรือไม่การเลื่อนขึ้นเงินเดือนเนี่ยต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะสามก็คือการสร้างขวัญกำลังใจ ให้พนักงานมหาลัยของธรรมศาสตร์เนี่ยอยู่กับธรรมศาสตร์ไปจนถึงเกษียณอายุราชการ ค่ะอยากเรียนถามท่านการไปสามเรื่องค่ะขอบพระคุณค่ะ
เรื่องเรื่อง สามหมื่นสองพัน นี่ก็บวกบวกประสบการณ์เราทำอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรระบบทุกวันนี้ก็ทำอยู่ เมื่อออกนอกระบบน่าจะง่ายขึ้น แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า คนที่เขาอยากได้เขาอยากได้มากที่สุดแหละ นะครับเราก็ต้องคำนวณเงินที่เรามีอยู่ในกระเป๋าว่าเรามีเท่าไหร่ เราก็จ่ายภายใต้เงื่อนไขที่เรามีอยู่ สองเรื่องการกำหนด <coughs> เพดาน เราใช้ระบบเดิมครับเพดานจะถูกกำหนดเหมือนเดิม วันนี้เพดานธรรมศาสตร์ก็ไม่มีปัญหานะครับคนธรรมศาสตร์ก็ได้เงินเดือนเพิ่มสูงพอสมควร แล้วก็การขึ้นเงินเดือนจะทำรอบเดียว ไม่ทำสองรอบเหมือนกับระบบราชการเดิมเมื่อออกไปเป็นพนักงานมหาลัยก็จะทำแบบนั้น สามเรื่องพนักงานมหาลัยก็ไม่มีอะไรมั้งครับคนธรรมศาสตร์ผมเชื่อว่าก็ก็มีความสุขดี เราก็ดูแลคนธรรมศาสตร์อย่างเต็มที่ทุกเรื่องอยู่แล้ว การขึ้นเงินเดือนพนักงานมหาลัยผมได้พูดไปเมื่อคราวที่แล้วนะครับว่ารัฐบาลยังไม่ให้เงินธรรมศาสตร์มาเลยสักร้อยล้านเนี่ย ธรรมศาสตร์ประสบปัญหาเรื่องน้ำท่วมแต่ธรรมศาสตร์ก็ตัดสินใจ ขึ้นเงินเดือนให้พนักงานมหาลัยทั้งหมด ใช้เงินทั้งหมดร้อยล้านด้วยกัน คงต้องพูดเป็นเรื่องอาจารย์ว่าเรื่องอะไรที่เขาเขาอยากได้เพิ่มแต่ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ชีวิตในธรรมศาสตร์ไม่ได้ชีวิตที่ ที่ลำบากมากหรอกในสายตาผม เราก็มีความสุขอยู่พอสมควรนะครับมีหลายเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ยมหาลัยก็พยายามจัดการเช่นที่พักของอาจารย์เจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอ เรื่องโรงอาหารซึ่งกำลังทำใหม่เรากำลังทำโรงอาหารใหม่สองโรงนะครับโรงอาหารใหม่กำลังทุบโรงอาหารกลาง สัญญาเซ็นไปหมดแล้ว กำลังติดต่อฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมา ทำ มอลล์ขนาดใหญ่สูงประมาณ ห้าหก ชั้น ตรงบริเวณที่จอดรถหน้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ จะจอดรถได้ประมาณสักพันคันบวกเป็นมอลล์อย่างดีมี โรงหนังสักห้าหกโรงมีโบลิ่งมีนู่นมีนี่มีนั่น ด้านหน้าของธรรมศาสตร์ ฟิวเจอร์พาร์คก็ ตกลงกันในหลักการอยู่พอสมควรแล้วก็จะน่าจะเสร็จ สิ้นภายใน ปีกว่าๆนะครับ นั้นไม่ไม่ก็อยากเรียนให้ท่านทั้งหลายอ๋อเหรอชอบเล่นโบลิ่งผมไม่รู้ <coughs> ชอบดูหนังก็จะมีโรงหนังห้าหกโรงนะฮะมีโบลิ่งมีนู่นมีนี่มีนั่น กำลังเจรจาในบนเงื่อนไขนี้อยู่ นะครับ เชิญด้านหลังอ่ะอีกสองคน ระหว่างรออ่ะคุณจักรชัยตอบก่อนเอารอไมค์คุณจักรชัยตอบก่อนสองคนข้างหลังนะฮะ
Test หนึ่ง
ครับมีคำถามในเรื่องของเอ่อเรื่องของบำนาญนะฮะ ในเรื่องของบำนาญเนี่ยหลายท่านบอกว่าเอ๊ะบรรจุมาเมื่อปีสี่สิบเอ็ดนะฮะอายุราชการเนี่ยยังไม่ถึงยี่สิบห้าปีเนี่ยจะมีสิทธิ์รับบำนาญหรือเปล่านะครับผมเรียนหลักการอย่างนี้นะฮะว่า ข้าราชการที่มีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับกำหนดไว้อย่างนี้นะฮะ ถ้าท่านทำงานเกินสิบปีขึ้นไปนะครับแล้วทางราชการยุบเลิกตำแหน่ง หรือท่านอายุตัวห้าสิบปีนะครับหลักก็คืออายุราชการสิบปีนะฮะถ้าอายุตัวท่านห้าสิบ หรือท่านเกษียณตอนอายุหกสิบ หรือทางราชการเนี่ยยุบเลิกตำแหน่งตรงนี้นะฮะให้ให้ออกไปเป็นพนักงานตามมในกำกับเนี่ย ท่านมีสิทธิ์ได้รับบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้ นะครับเลือกได้ทั้งสองอย่าง นะครับถ้าบำเหน็จเนี่ยก็คือเงินก้อนก้อนหนึ่งนะฮะจ่ายจากการคิดอายุราชการเนี่ยคูณเงินเดือนเดือนสุดท้ายก็รับเงินก้อนไปท่านก็จะไม่มีสิทธิ์ในเรื่องของการรับสวัสดิการในเรื่องของค่ารักษาพยาบาล นะฮะอื่นๆเนี่ยหมดเลยท่านรับเงินก้อนไปก็จบ แต่ว่าถ้าท่านทำงานสิบปีขึ้นไปแล้วเนี่ยแล้วท่านออกไปนอกระบบอย่างนี้นะครับท่านมีสิทธิ์เลือกรับบำนาญก็ได้ซึ่งหลายท่านบอกว่าบำนาญเนี่ยมันน้อยเกินไปนะฮะรัฐเนี่ย รับประกันขั้นต่ำไว้ที่ หกพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะแล้วก็อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับว่าท่านออกไปเป็นพนักงานกำกับแล้วเนี่ยท่านยังไม่ต้องรับบำนาญก็ได้ท่านก็สมัครเป็นสมาชิกกบขต่อไปอายุราชการเนี่ยก็ในการคำนวณบำเหน็จบำนาญก็เพิ่มขึ้นและฐานเงินในการคำนวณบำนาญก็เพิ่มขึ้น นะครับนะอย่างน้อยก็ หกพัน เนี่ยก็น่าจะน่าจะอยู่ได้เพราะท่านมีสิทธิในเรื่องของการเบิกค่ารักษาพยาบาลบวกกับเงินเงินเดือนตามระบบใหม่นะครับ ซึ่งระบบเงินเดือนหรือค่าจ้างตรงนี้ ก็จะเป็นบัญชีขั้นสูงขั้นต่ำนะครับพนักงานมหาวิทยาลัยณปัจจุบันเนี่ยเราจะมีบัญชีค่าจ้างเนี่ยขั้นสูงขั้นต่ำ นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็คงใช้บัญชีตรงนี้ไปไปสักระยะหนึ่งก่อนแล้วก็จะมีการปรับทีหลัง ส่วนเรื่องของการเลื่อน ค่าจ้างนะครับท่านอธิการบดีก็ ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าปีละหนึ่งครั้งเลื่อนเป็นระบบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะสูงสุดก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามผลการประเมินการปฏิบัติงานนะครับซึ่งระบบการเลื่อนเงินเดือนหรือค่าจ้างเนี่ย ตอนนี้เราก็ใช้อยู่แล้วนะครับก็คงไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปไปมากกว่านี้นะครับและมีหลายท่านเมื่อกี้มีประเด็นคำถามว่าเอ๊ะถ้าออกไปเป็นมหาวิทยาลัยกำกับเนี่ยมีนาเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลื่อน ช่วงตุลาใช่ไหมนะฮะอันนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีเรื่องจริงๆแล้วมันไม่มีสิทธิ์แต่เราก็จะไปดูเรื่องหลักเกณฑ์อะไรอีกทีหนึ่งนะครับคือท่านออกไปเมษาเนี่ยท่านก็ยังมีสิทธิ์เลื่อนหนึ่งเมษาอยู่ถ้าท่านเป็นข้าราชการเพราะมันเลื่อนสองครั้งนะครับ นะเพราะท่านอธิการบดีก็บอกแล้วบอกว่าภายในหนึ่งปีนะฮะ ครับ นะฮะนับแต่วันที่มีผลนะฮะ
ค่ะอยากจะเรียนถามท่านอธิการบดีนะคะ คืออย่างข้าราชการในกลุ่มที่ต่ำกว่าปริญญาตรีนะคะทางมหาลัยจะจัดไว้ในกลุ่มไหนในแท่งไหน และอย่างในส่วนของโรงพยาบาลที่ยังมีลูกจ้างประจำโรงพยาบาล ลูกจ้างชั่วคราวเนี่ยได้มีการจัดการสำหรับคนกลุ่มนี้หรือเปล่าอะคะคือมีคนฝากคำถามมา
จัดการหมดเลยครับ
การจัดการมันเป็นในลักษณะไหนคะ
ยังยังไม่ได้ คิดอยู่แล้วฮะคือผมพูดอย่างนี้นะ ผมจะจัดกลุ่มทั้งหมดใหม่นะครับวันนี้เรามีคนที่เป็น ข้าการ คนที่เป็นพนักงานมหาลัยเรามีพนักงานเงินรายได้ เรามีลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวเรามีคนสี่ห้ากลุ่มด้วยกัน คนที่ต่ำกว่าปริญญาตรีเนี่ยเราก็พูดคิดไว้แล้วนะครับว่าจะจัดการยังไงแต่ว่า เดี๋ยวจะไปรอกฎหมายลูกแต่ว่าที่ไปพูดกันบางคนบอกว่าลูกจ้างพอออกนอกระบบเราจะเลิกจ้างอันนี้ก็ไม่จริงนะครับค่าการที่เป็นสายต่ำกว่าปริญญาตรีก็ยังคงอยู่นะครับเราก็จะดูแลให้เต็มที่ที่สุดนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด อีกท่านหนึ่งผู้ชายว่าไง
ครับผมจากที่ฟังท่านอธิการและผู้บริหารมหาลัยก็คือว่าการออกนอกระบบนี้เข้าใจว่าเพื่อให้การทำงานนี้เป็นมีประสิทธิภาพคล่องตัวมากขึ้น การจัดเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพโดย จากพฤติกรรมในการทำงานเช้าชามเย็นชามอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการปรับปรุงมากขึ้น แต่ประเด็นสำคัญของผมว่าตามร่างพรบมาตรา ห้าสิบ ครับการได้มาซึ่งอธิการบดี คณบดีผู้อำนวยการนะครับคือเป็นเข้าใจว่าองค์กรนี้ leader เนี่ยก็ต้องมีส่วนสำคัญในการบริหาร มหาลัยและจัดการเรียนการสอนหรือเรื่องต่างๆของมหาลัย ไม่ทราบว่าการได้มาของร่างพรบฉบับใหม่เนี่ยกับปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันไหมครับว่า